หากลืมฉัน ได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ สวัสดีครับนะครับผมอาจารย์โดนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ จะสังเกตว่าเสียงไมค์ที่ผมพูดเนี่ยมันจะมีเสียง reverb เสียง reverb คืออะไรเสียง เฮ้อเห็นไหมมันจะมีเสียงก้องๆอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงแนะนำเจ้าเอฟเฟกต์ชนิดหนึ่งที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับก็คือได้มาใหม่ก็เลยลองมารีวิวให้ฟังซะเลยนะครับมันคือเอฟเฟกต์ร้องนะครับชื่อว่า Tc Helicon เนี่ยนะครับมันเอาไว้ทำอะไรก็คือโดยหลักๆแล้วมันช่วยต่อจากไมค์เนี่ยเราเนี่ยนะครับเพื่อสร้างเสียงประสาน ให้กับกีตาร์แล้วก็รวมถึงสร้างเสียง reverb อย่างเงี้ยนะครับทำไมต้องมี reverb เวลาเสียงร้องอ่ะเวลาพูดเนี่ยมันจะมีเสียงร้องมันก็จะเวลาพูดมันจะมีเสียง reverb อย่างเงี้ยมันก็อาจจะฟังดูไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองปิดดู นี่มันก็จะเป็นเสียงชัดๆอย่างนี้แล้วนะ อย่างที่ผมบอกถ้าผมร้องแบบโดยที่ไม่มีเสียง reverb เนี่ยหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป เห็นไหมครับมันก็จะแห้งๆหน่อยทีนี้ผมลองเปิด reverb เข้ามานะ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป เห็นไหมครับมันก็จะมีความชุ่มฉ่ำขึ้นมาให้เสียงเรายาวขึ้นเวลาร้องจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ reverb เนี่ยนะครับทีนี้เรามาฟังใหม่หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป เห็นไหมครับมันจะมีเสียงประสานเข้ามาด้วยไอ้เจ้าเครื่องนี้ข้อดีของมันคือมันสร้างเสียงประสานได้นะฮะ นะครับคือมันจะจับสัญญาณผ่านกีตาร์ที่เราดีดเป็นคอร์ดอย่างเงี้ยครับเราดีดคอร์ดกีตาร์หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเห็นไหมครับมันจะจับสัญญาณผ่านกีตาร์เราด้วยแล้วประสานเป็นคอร์ดได้มีคู่3คู่5คู่8มันจะทำให้เราแบบร้องแล้วมันจะมีเหมือนมี คน2คนในการ ช่วยประสานให้เรามันจะได้เพราะขึ้นบางท่อนที่มันเราเป็นนักร้องคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราเล่นเราก็จะได้มี มิติมีสีสันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำ ท่อนร้องหลายๆแบบไว้ใน แถบ ไว้ในคลิปข้างหลังนี้นะครับลองไปฟังดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ Country road take me home ลองไปฟังดูครับ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ โว้ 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 คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครคนนี้ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเข้ากันหรือเปล่า Country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, Country road. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, Country road. อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ